ผมมีอาการคันที่อวัยวะเพศครับคุณหมอเป็นผื่นแดงคันมากๆ น่าจะเกิดจากการที่ไปเที่ยวผู้หญิงแล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย ตอนนี้อยู่ต่างประเทศแล้วด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะรู้ว่ามียาตัวไหนที่ใช้ช่วยแก้เรื่องของอาการคันได้บ้าง
ครับ เป็นทันทีหรือเปล่านะฮะ
อืม
ถ้าเป็นทันทีแพ้ถุงยางอนามัยก็เจอบ่อย
อืม
นะฮะ
อ๋อ
หรือแพ้
อันนี้
ค่ะ
น้ำยาล้างช่องคลอดหรือว่าอะไรตอบไม่ได้แล้ว
อืม
อันนี้คือ
ค่ะ
นะฮะ
กว้างเกินไป
กว้างเกินไปแล้วก็ไม่เห็นพยาธิสภาพด้วย
อ่า
อยู่ตรงหัวก็อีกแบบหนึ่ง อยู่ตรงคอก็อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ที่ลำก็อีกแบบหนึ่ง
มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรบ้างที่มันเกิดอาการแบบ
แบบนี้
ผื่นแดงคันได้นะคะ
ปกติโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะ กลุ่มอันดับหนึ่งก็คือเป็นพวกที่เป็นหนองใน
อืม
นะฮะหนองในก็คือมีสารคัดหลั่งสีขุ่นๆบ้างสีเหลือง
อืม อืม
ครับ
ข้นๆบ้าง
โอ้
ออกมาทางปลายท่อปัสสาวะ อันนี้เจอบ่อยสุด
ค่ะ
ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหนองในแท้กับหนองในเทียม
ครับ
ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งนะ
อืม
กลุ่มที่สองก็คือมีลักษณะมีแผลที่องคชาต
อือๆ
อืม
นะ อันนี้อาจจะใกล้เคียงกับตัวผื่นคันหน่อย
ค่ะ
แผลที่องคชาตก็จะมีที่เจอเยอะที่สุดจะเป็นเริม
ครับ
เริมเนี่ยวันแรกจะเป็นตุ่มน้ำใสๆเกาะกันเป็นกลุ่ม วันที่สองตุ่มจะแตกแล้วก็เป็นแผลเป็นหลุมเล็กๆตื้นๆๆๆมีอาการปวดแสบปวดร้อนมาก
อืม อืม
โอ้
นะฮะ ถ้าติดเชื้อแบคทีเรียรูก็อาจจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่า
อืม
ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็จะหายไปเอง
ครับ
ค่ะ
หลังจากภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นนะฮะ
แต่มันจะอยู่กับเราตลอดชีวิต
แล้วพอภูมิคุ้มกันดีมันก็หลบเข้าไปซ่อนในปมประสาท
อืม
พอเราอดหลับอดนอนนะฮะ
มันก็จะขึ้นมาใหม่
มันก็จะโผล่ออกมาเวลาเราไม่สบายร่างกายอ่อนแอมันก็จะโผล่ออกมาเป็นซ้ำเป็นซากอย่างนี้
ค่ะ
แผลอีกอย่างก็คือเป็นพวก
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าแชงคอย
คือ
ครับ
นะฮะ
อะไรคะแชงคอย
แชงคอยแชงคอยก็คือแผลริมอ่อน
อืม
อ๋อ
แผลริมอ่อนก็จะเป็นแผลบริเวณ ใต้หัวองคชาตนิดหน่อยนะฮะ
อืม
ชอบเป็นบริเวณใต้หัวองคชาตตรงหนังอ่อนๆด้านในอ่ะพวกนี้เกิดจากแบคทีเรียนะ
อืม
ค่ะ
ฮะ แล้วก็ถ้าทิ้งนานๆก็จะลามมาที่ตรงแถวๆขาหนีบต่อมน้ำเหลือง
ครับ
ค่ะ
นะฮะ กลายเป็นที่เราเรียกว่าฝีมะม่วง
อืม
ปัจจุบันก็ไม่ค่อยเจอแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
แล้วเซ็กซ์รุนแรงทำให้มันถลอกนี่เป็นไปได้ไหมครับ?
แล้วอ่า อันนั้นมันจะถลอกทันทีเลย
อืม
นะฮะ อย่างที่เคยเป็นนั่นมันจะเป็นทันที
อืม
ไม่ใช่ว่าสองสามวันละอ๋อไม่เคยนะไม่ไม่ชอบรุนแรง
ผมไม่เคยเป็นครับคุณหมอครับ ครับ ครับผม
อ่านะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีแผลอีกอย่างก็คือเป็นแผลซิฟิลิส
ค่ะ
ซิฟิลิสจะเป็นแผลที่ น่ากลัวนิดหนึ่ง
อืม
เพราะว่าแผลของมันไม่เจ็บ พอไม่เจ็บคนจะไม่ค่อยสนใจ
อืม
ค่ะ
แล้วไม่กี่วันอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์มันหายไปเอง
อืม
คนนึกว่าหายไปเอง
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเชื้อมันเข้าไปซ่อนอยู่ในตัว
แล้วก็ติดต่อได้
แล้วก็ แล้วมันจะลามติดต่อได้ แล้วมันจะลามออกมาภายหลัง เช่นพอมันไปที่ระบบประสาทแล้วแก้ไม่ได้แล้ว
โอ้
อ่าเพราะฉะนั้น
อืม
เป็นไรครับ?
ต้องรักษาตั้งแต่ก่อน
เข้าไประบบแล้วแก้ไม่ได้นี่คือเราเสียชีวิตไหมครับ?
อาจจะ อ่า ก็คืออาจจะมีความผิดปกติของเส้นประสาทหรือบริเวณนั้น
โอ้ น่ากลัวมาก
อืม
ครับนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ยังยังไม่ได้ ไปลามไปลุกลามไประบบประสาทเนี่ยหายขาดได้
อ๋อ
ก็รักษา
นะฮะ
รักษาได้
ได้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเป็นอันที่เราต้องเช็คนะ
ครับ
ค่ะ
ตัวที่น่ากลัวที่สุดคือ เอช ไอ วี กับตัว
อืม
คือเอดส์กับตัวซิฟิลิสเนี่ยสองอันนี้ที่น่า
อืม
อืม
กลัวเพราะมันหลบซ่อนอยู่ได้
ค่ะ
ครับ
มีแผลอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เกิดจากโรคติดต่อทางเพศ
ค่ะ
ครับ
สัมพันธ์ เจอบ่อยพอสมควรได้ระยะหลัง เพราะว่ามันจะมียาอยู่กลุ่มหนึ่งที่มีซัลฟาผสมอยู่ในตัวยา แต่หลังๆมันจะมียาแก้ปวดบางตัวที่โอ้โหแก้ปวดดีมาก
ค่ะ อืม
ผมชอบรับประทานมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีซัลฟาผสมอยู่ในตัว
โอ้
แล้วคนที่ทานยากลุ่มนี้เนี่ยชอบมาด้วยตรงตรงหนังอ่อนๆที่เรียกว่า inner preputial skin เนี่ยมันเป็นแผล
อืม
อืม
นะฮะเป็นแผลเป็นจ้ำแดงๆเป็นแผล
ค่ะ
อืม
พอหยุดยาสักพักก็หายไป พอไปกินอีกเป็นอีก
เอ้า
เป็นผลข้างเคียงเหรอคะ
อ่าเป็นผลข้างเคียงของยาซัลฟา
คุณหมอครับเจ้าของคำถามตอนนี้เนี่ยอยู่ต่างประเทศแนะนำว่ายังไงดีครับควรจะไปปรึกษาหมอที่นั่นไหมครับ
ควรจะไปปรึกษาหมอครับ
ครับ
อืม
นะเพราะว่าเล่ายังไงเนี่ยมันสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ครับ
ค่ะ
แล้วสิบตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำให้คุณหมอดูให้หมอคลำดูซะหน่อย
อืม
รักคืออะไร